แซ่บอีสานมาแล้วแซ่บทุกข่าวเล่าตามที่เราเห็นที่นี่ทุกวัน
ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ ผมพาผู้ต้องสงสัยนะครับไม่ใช่
โอ้ ย
ผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาไปรับหมาย
ไปตามนัดนะครับ
เอาไปตามนัดใช่ไหม ทำไมมันเอียงอย่างนี้เนี่ย
มีสื่อไหม
ทำไมไม่มีใครดูเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูนั่นกำลังมาแล้ว
กำลังมาไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับวันนี้เราไปพบ พี่อัจฉริยะนะครับ
จะมาไหมเนาะ
พาน้องเขาไปส่งพี่อัจฉริยะนะครับที่สน.พระประแดงนะครับ สวัสดีโอ้คนดูหลายแล้วตอนนี้ไหมสวัสดีครับเอาอ่านข้อความสิคุณ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเอามามือถือมา
ถือไม่มีเอาเครื่องนั้นดิ
เปิด
จะได้ไหม
จัดสดเนี่ย
อ๋อตรงนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดียามเช้าครับตอนนี้กำลังจะไป
พระประแดง
พระประแดงครับสน.พระประแดงนะครับ Thank you so much for watching my channel and good group channel
จะมีซื้อไหมเนี่ย
and มะขามหวานสวัสดีครับ เห็นเด็กคนนี้ไหมครับ เขาของเล่นมาด้วย สวัสดีครับอ้าวคือว่าจังสั้นเนาะท่านว่าเอาก็เป็นแบบนี้ครับเป็นความจริงครับ
โอ้ตั้งแคปชั่น
นะโอ้ยรถติดตามเลยนี่ อันนี้ท้ายได้ป่ะนี่
ไปท้ายอะไรต้นจออะไร
อ๋อเนาะ ท้ายแล้วไหนแล้วนอนบ่
ไป
ฮะ
ไปได้หันดีกว่าปะ ไปท้ายอยู่ไหนนี่ค่อยเห็นอันนี้ก็คือค่อยเห็นนะ
นะ ไป ไปท้าย
คุยกับแฟนคลับ
ผมเดี๋ยว โอ้ยแต่ละตนเนี่ยเนาะ
ชีวิตน่าสงสาร
ถือของเล่นเป็น ถือของเล่นไปด้วยนะครับท่านผู้ชมดูสิโอ้ยเนาะ
ขายอาหารนี่
ถ่ายตรงไหน
ค่ะ นี่ก็เป็นข่าวเป็นคราวสำหรับน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะคะ มารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดงนะคะ มากับเชฟยันนะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะมา รายงานแล้วก็เล่าให้ฟังใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้แซบขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจ อย่าลืมกดติดตามช่องเครือข่ายของเราด้วยนะคะ ที่อยู่หน้าจอบนนี้นะคะ กดติดตามให้หมดทุกช่องเลยค่ะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แซบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ